ก่อนกินหอมหัวใหญ่ ควรรู้สี่ข้อนี้ค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ หอมหัวใหญ่ โอ้โห หลายคนคงมีติดบ้านกันเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ก่อนที่เราจะกินหอมหัวใหญ่เราต้องรู้สี่ข้อนี้ค่ะ อย่าพลาดนะ ตามพี่ปลามาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า หอมหัวใหญ่เนี่ยเป็นพืชสวนครัวค่ะ เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ นิยมมาทำอาหารหลากหลาย สมุนไพร ที่มีกลิ่นฉุน ลักษณะของต้นหอมหัวใหญ่เป็นอย่างไรเหรอคะ โอ้ เขามีสรรพคุณมากเลยค่ะ ช่วยเจริญอาหาร ลดไขมันในเลือด บำรุงหัวใจ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะว่า ชื่อเรียกอื่นๆของหอมหัวใหญ่หรือหัวหอมใหญ่ หอมฝรั่ง หอมหัวชื่อเดียวกันหมดค่ะ หอมหัวใหญ่จัดเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับพลับพลึงนะคะ นิยมใช้นำมาทำอาหาร ปรุงรสอาหารให้รสชาติอุ๊ยอร่อยค่ะ หอมหัวใหญ่เป็นพืชที่มีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว สรรพคุณของหอมหัวใหญ่นี่มากมายนะคะ อุดมไปด้วยแร่ธาตุ วิตามิน และก็สารเคมีต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ พี่ปลาอยากจะให้มารู้จักลักษณะของต้นหอมหัวใหญ่ค่ะ ต้นหอมหัวใหญ่เป็นพืชหัวอยู่ใต้ดิน นิยมนำหัวมาบริโภค ถิ่นกำเนิดของหอมหัวใหญ่ อยู่ในทวีปเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ อุ้ยแหล่งผลิตที่สำคัญก็มีหลายประเทศทั้งจีน อเมริกาและอินเดีย เขาขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อนะคะ สามารถปลูกได้ในดินทุกชนิดเลยค่ะ อือหือ แต่ต้องมีการระบายน้ำแล้วก็อากาศได้ดีนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า สิ่งต่างๆเนี่ย ถ้าเราใช้ประโยชน์ได้ดี เราจะรู้เลยนะคะว่ามันมีประโยชน์จริงๆเลยนะคะ ต้นหอมหัวใหญ่เนี่ย ถ้าใครเคยเห็นเนี่ยก็จะมีความสูงประมาณ สามสิบเซนติเมตรค่ะ มีหัวอยู่ใต้ดิน ลักษณะกลมป้อม มีเปลือกบาง สีแดง ลำต้นหอมหัวใหญ่อยู่ใต้ดินนะคะ เรียกว่าหัวหอม มีกลีบสีขาวอวบ ซ้อนกันเป็นชั้นๆ หัวหอมใหญ่เขาจะมีกลิ่นฉุนเป็นลักษณะเฉพาะของเขาเลยค่ะ ส่วนใบของหอมหัวใหญ่นะคะ ลักษณะเป็นใบเดียว ใบยาวกลม ออกเป็นกระจุกแทงออกมาจากหัว มีสีเขียว ใบมีกลิ่นฉุนค่ะ ส่วนดอกหอมหัวใหญ่ล่ะคะ ลักษณะดอกหอมใหญ่ ออกเป็นช่อแทงขึ้นมาจากหัวใต้ดิน กลีบดอกมีสีขาวค่ะ โอ้โห ตอนนี้เรามาดูเลยนะคะ สิ่งที่เราชอบทานกันเนี้ย เขามีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไร สำหรับการนำหอมหัวใหญ่มารับประทานนะคะ นิยมใช้ หัวของหอมใหญ่มารับประทาน ซึ่งรับประทานทั้งหัวสดๆ หรือนำมาผ่านความร้อน โดยนักโภชนาการนะคะ ก็ได้ให้คุณค่าของทางหอมหัวใหญ่ว่ามีรายละเอียดดังนี้ อ่า ถ้าเราซื้อนะคะ หอมหัวใหญ่ขนาดร้อยกรัม ให้พลังงานมากถึง สี่สิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ สารอาหารต่างๆก็มีมากมาย ทั้งคาร์โบไฮเดรต น้ำตาล กากใยอาหาร ไขมัน โปรตีน น้ำ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า วิตามิน บี หก วิตามิน บี เก้า วิตามิน ซี โอ้ยธาตุแคลเซียมก็มีนะคะ ประโยชน์ก็มีมากมายเลยค่ะ สำหรับสารเคมีต่างๆในหอมหัวใหญ่ มีสารประกอบกำมะถันหลายชนิดเลยนะคะ พี่ปลาบอกเลย เช่น ไดอะลิลไดซัลไฟด์ สารไซโคอะลีอิน แล้วก็ยังอุดมไปด้วยวิตามิน อี และสารต่างๆที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ สำหรับกลิ่นฉุนของหอมหัวใหญ่นั้น บอกเลยว่าจะถูกขับออกมาเมื่อเซลล์หอมถูกทำลายค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกอะไรอย่างนึงนะคะ ในภาวะปัจจุบันนะคะ เน้นค่ะ ปัจจุบัน เราต้องดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรง โอ้ยพี่ปลาคะกังวลค่ะ พี่ปลาก็เครียดแล้วได้อะไรล่ะคะ เครียดกังวลแล้วเป็นไง ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นไหม ถ้าไม่ใช่นะคะ กลับมาดูแลตัวเองค่ะ เลือกดูสมุนไพรไทย เลือกดูส่วนที่ประกอบอาหารของคนไทยนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากมายและที่สำคัญราคาไม่แพงหาได้ บางคนปลูกเอง ถ้ามีเนื้อที่พี่ปลาย้ำนะคะ ใช้เวลาแต่ละวันให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้เราต้องดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรง ตอนนี้เราต้องดูว่าต้นไม้สถานที่หรืออาหารใดที่เรานำมาใช้ได้เป็นการที่ช่วยในเรื่องเศรษฐกิจของเราด้วย หอมหัวใหญ่นะคะ เป็นสิ่งที่แบบ อื้อหือ เรามาทำอาหารก็ได้ง่าย แล้วก็มีประโยชน์มากมาย เดี๋ยวพี่ปลาจะบอกสรรพคุณให้ ยกตัวอย่างเช่น ไข่เจียว ใส่หอมหัวใหญ่เป็นไงคะ ข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก และประโยชน์ที่ดีมากเลย ไม่ต้องเสียเงินแพงๆ เสร็จแล้วทานเสร็จเป็นไงคะ ไปเดินออกกำลังกายหน้าบ้านค่ะ สามสิบ นาที ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงตอบโจทย์ของเราเลยนะคะว่าที่เรากังวลเรานั่งเครียดมากมายเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่ไม่มี ไอ้นั่นไม่มี ไอ้นั่นขาดตลาด นี่ขาดตลาด แล้วก็เครียดจนจิตตกเนี่ย ปรับค่ะ เอาความเครียดนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็คือเครียดน้อยๆ เอาเวลามาทำสิ่งเหล่านี้ และอย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เราจะได้เป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันค่ะ แล้วเราก็จะได้เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องหอมหัวใหญ่ต่อกันเลยค่ะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ สรรพคุณของหอมหัวใหญ่ สำหรับประโยชน์ของหอมหัวใหญ่ด้านการบำรุงร่างกายและการรักษาโรคนั้น สามารถใช้ประโยชน์จากหอมหัวใหญ่ โดยสรรพคุณของหอมหัวใหญ่มีดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง โอ้โห พี่ปลาบอกทำให้รู้สึกผ่อนคลายเลยค่ะ ทำให้ง่วงช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้สบายเลยนะคะ ในปัจจุบันพี่ปลาจะได้ยินข้อคำถามมากมายแล้วอุ้ยทำให้เราเครียดอะค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ อุ้ยภาวะเศรษฐกิจ เรื่องต่างๆเข้ามาเนี่ยเราจะเครียดมากเลยค่ะ หลายคนนะคะต้องหายานอนหลับ พี่ปลาบอกไม่ใช่เลยนะคะ การที่เราจะทานยานอนหลับบ่อยๆนี่ไม่ได้เกิดผลดีเลย สิ่งหนึ่งที่เราควรทำก็คือทานอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ทำให้รู้สึกแหมอยากนอนหลับ เพราะฉะนั้นหอมหัวใหญ่นะคะ นำมาปรุงอาหารกันเลยค่ะ ข้อที่สอง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ บำรุงร่างกาย ป้องกันโรคต่างๆ และป้องกันมะเร็งได้ดีเลยนะคะ ข้อที่สาม ช่วยบำรุงเลือด บำรุงสมอง ทำให้มีความจำที่ดี ช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนดี ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และก็ลดความเสี่ยงของพวกอัมพาต ลดไขมันในเลือด ช่วยสลายลิ่มเลือด ลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ ช่วยลดความดันโลหิตรักษาเบาหวาน พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ หลายคนที่มีความเครียดมากๆ ต้องระวังภาวะความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ดีเป็นไงคะ จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตได้ง่ายเลย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะคะ อื้อหือ อย่าให้ความเครียดนะคะ ทำให้ความดันโลหิตสูงจนเส้นโลหิตสมองแตกค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ เมื่อเส้นโลหิตในสมองแตกแล้ว อัมพฤกษ์อัมพาตไม่ใช่คำตอบที่ดีของ เรานะคะ ในบั้นปลายชีวิต เราต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ข้อที่สี่ ช่วยขับของเสียจากร่างกาย ช่วยกำจัดสารตะกั่วและโลหะหนักจากร่างกายนะคะ ช่วยขับปัสสาวะ ข้อที่ห้า ช่วยเจริญอาหาร ข้อที่หก ช่วยรักษาไข้หวัดลดน้ำมูก ช่วยขับเสมหะ แก้ปวด แก้อักเสบ ข้อเจ็ด บำรุงกระดูก ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนสำหรับสตรีหลังหมดประจำเดือนนะคะ ข้อที่แปด ช่วยขับพยาธิ ป้องกันเชื้อแบคทีเรีย ข้อที่เก้า ช่วยบำรุงระบบทางเดินอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ข้อที่สิบ โอ้โห บำรุงผิวพรรณค่ะ รักษาแผลฟกช้ำ ช่วยในเรื่องบรรเทาอาการปวดตามข้อ รักษาแผลน้ำร้อนลวกนะคะอะแต่ที่สำคัญ ถ้ามีแผลฟกช้ำแล้วก็ผิดปกติอะไรต้องไปพบแพทย์อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะทุกอย่างจะต้องหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไร ถึงตอนนี้จะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ประโยชน์ของหอมหัวใหญ่มีมากมายเลยค่ะ ประโยชน์หลายๆอย่าง แล้วก็ทำอาหารนี่อร่อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพของเรา เราต้องบำรุงร่างกายนะคะ หอมหัวใหญ่นี่หาง่ายมากเลย ทำอาหารอะไรก็อร่อย อุ้ยต้มน้ำซุปนี่หวานมากเลยค่ะ เชื่อไหมคะ เอาผักหลายๆอย่าง พี่ปาบอกเลย เอาหอมหัวใหญ่นะคะ ล้างให้สะอาดหั่นครึ่งค่ะ ปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็ทุบเบาๆเบาๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่แครอท ข้าวโพด หัวไชเท้า ต้มกับน้ำแกงจืดธรรมดาไม่ต้องใส่กระดูก ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์อะไรทั้งสิ้นนะคะ เชื่อไหมคะ น้ำแกงหวานมาก แล้วก็ไม่มีไขมันสุดยอดเลย เรามาทำแกงจืดต่างๆได้นะคะ หรือจะมาทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยมาก ลองดูนะคะ แล้วจะติดใจค่ะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ อือแล้วหอมหัวใหญ่เนี่ย เราต้องรู้อะไรก่อนที่จะรับประทานพี่ปลาเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะ โทษของหอมหัวใหญ่ สำหรับข้อควรระวังในการรับประทานหอมหัวใหญ่นั้น ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะหอมหัวใหญ่เนี่ยมีฤทธิ์อุ่น แล้วก็รสเผ็ดค่ะ ทำให้เกิดการระคายเคืองได้ การนำหอมหัวใหญ่มาใช้ประโยชน์ เราก็ต้องคำนึงถึงสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะ ข้อควรระวังในการที่จะรับประทานหอมหัวใหญ่ก็คือ ข้อที่หนึ่ง อ้าว เราสังเกตไหมคะ หอมหัวใหญ่ก็จะมีกลิ่นฉุน ทำให้เกิดอาการระคายเคืองตาได้ค่ะ ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ เราต้องระวัง ละอองจากหัวหอมนี่เข้าตาด้วย อ่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรกับหอมหัวใหญ่ก็ต้องระวังละอองเข้าตาของเรานะคะ ข้อที่สอง การรับประทานหอมหัวใหญ่เนี่ยในปริมาณที่มากเกินไป และรับประทานต่อเนื่องติดๆกันอาจจะทำลายจิตประสาทของเราได้นะคะ บางครั้งก็ทำให้เราลืมง่าย ความจำเสื่อม สายตามัว แล้วก็ไปทำลายสมรรถภาพทางเพศด้วยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆเลย พี่ปลาเคยพูดในทุกๆคลิปเลย ของไหนที่มีประโยชน์แต่ก็เหรียญเป็นสองด้านค่ะ เราก็ต้องทานอย่างระมัดระวังไม่ใช่ทานมากเกินไป แล้วก็เป็นไงคะ มันก็จะเกิดผลเสียกับร่างกายเพราะมันจะมีการสะสมมาก สิ่งเหล่านี้ต้องระวังค่ะ ข้อที่สาม ไม่ควรรับประทานหอมหัวใหญ่แบบสดนะคะ โอ้โห เพราะอะไรคะ ขณะที่ท้องเราว่าง ถ้าเราทานแบบสดแล้ว อาจจะทำให้ระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะของเราได้ ตรงนี้สำคัญมากๆค่ะ ข้อที่สี่ หอมหัวใหญ่กลิ่นแรงค่ะ ทำให้เกิดกลิ่นปาก สำหรับคนที่มีกลิ่นตัวแรง ก็ไม่ควรรับประทานหอมหัวใหญ่มากเกินไป เพราะนั้นตรงจุดนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ หอมหัวใหญ่มีประโยชน์มากมาย แต่เราก็มีข้อที่เราจะต้องรู้ ถึงตอนนี้ละ พี่ปรางบอกเลยนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish นะคะ เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง Healthy Fish
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ